สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมไปชมที่ดินติดคลองน้ำใกล้ถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมา ที่ดินอยู่ใกล้ตลาดโคกสูง บนเนื้อที่โฉนด สิบสี่ ไร่ สามงาน ในพื้นที่ตำบลโคกสูง อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมานะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ด้านหน้าแปลงที่ดินแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นคลองน้ำด้านหน้าแปลงที่ดิน ฝั่งตรงกันข้าม จะมีไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงที่ดินเรียบร้อยแล้ว มีเพื่อนบ้าน สะพานตรงนี้สามารถข้ามไปยังฝั่งตรงกันข้ามได้เลยนะครับ แปลงที่ดินของเราจะอยู่ติดกับถนนเลียบคันคลอง จะเป็นถนนหินคลุกกว้าง ห้า เมตร นี่ครับแนวคันนานี้ก็จะเป็นเขตที่ดินของเราฝั่งทางด้านข้างแปลงที่ดิน ยาวลงไปทางด้านท้ายแปลง สี่ร้อยเจ็ดสิบ เมตร รูปแปลงที่ดินสามารถดูภาพมุมสูงประกอบได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ ที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดง มีโฉนดทั้งหมด สอง ใบ ที่ดินต่อเป็นผืนเดียวกัน เนื้อที่รวม สิบสี่ ไร่ สาม งาน ที่ดินจะมีหน้ากว้างติดถนนเลียบคันคลอง เจ็ดสิบห้า เมตร ยาวลงไปจนถึงท้ายแปลง สี่ร้อยเจ็ดสิบ เมตร ถนนกว้าง ห้า เมตร คลองน้ำสาธารณะด้านหน้ากว้างประมาณ ยี่สิบ เมตร เป็นคลองน้ำนิ่ง มีน้ำตลอดทั้งปี ที่ดินของเราจะเป็นที่นาอยู่ต่ำกว่าถนนประมาณ หนึ่งจุดสอง เมตร แปลงที่ดินจะหันหน้าไปทางทิศใต้ ที่ดินแปลงนี้ปัจจุบันไม่ได้ทำประโยชน์ จะมีสภาพตามวิดีโอของเราเลยนะครับ ในส่วนของดิน ดินจะมีลักษณะเป็นดินเหนียวสีดำ ดินดีเหมาะสำหรับทำการเกษตร สร้างบ้านสวน ฝั่งตรงกันข้ามจะเป็นบ้านสวนของเพื่อนบ้าน ได้มีการมาสร้างบ้านสวนไว้หลายหลัง ทำสวนผลไม้ ทำไร่นาสวนผสม ท่านเองก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันครับ ซึ่งแปลงข้างเคียงได้มีการไถหว่านข้าวไว้เรียบร้อยแล้ว สำหรับไฟฟ้าประปาจะอยู่ฝั่งตรงกันข้ามคลอง สามารถดึงเข้ามาสร้างบ้านได้เลยนะครับ ในส่วนของถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมา จะอยู่ด้านหลังแปลงที่ดินของเราห่างไปเพียงแค่ เจ็ดร้อย เมตรเท่านั้นเอง ที่ดินแปลงนี้เจ้าของที่ดินต้องการขายเพื่อนำเงินมาแบ่งกันกับพี่ๆน้องๆ ตำแหน่งของแปลงที่ดินจะอยู่บริเวณด้านหลังโรงสีข้าวเจริญผล ใกล้กับจุดตัดถนนสุรนารายณ์ ตัดกับถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมา ห่างจากถนนสุรนารายณ์ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองศูนย์ห้า มาเพียงแค่ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร อยู่ห่างจากโรงเรียนโคกสูง อำเภอเมืองนครราชสีมาประมาณ สองจุดแปด กิโลเมตร ที่ดินของเราอยู่ห่างจากตลาดโคกสูง สามจุดสาม กิโลเมตร ห่างจากโรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์ สี่จุดห้า กิโลเมตร อยู่ห่างจากสี่แยกบายพาสทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองศูนย์สี่ ประมาณ หก กิโลเมตร อยู่ห่างจากสี่แยกไฟแดงจอหอประมาณ เก้า กิโลเมตร จากเซ็นทรัลนครราชสีมามายังแปลงที่ดินประมาณ สิบสาม กิโลเมตร และอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรครับ ท่านผู้ชมครับ เจ้าของต้องการขายยกแปลงในราคาไร่ละ แปดแสน บาท ราคานี้สามารถต่อรองได้นะครับ และค่าใช้จ่ายในการโอนกรรมสิทธิ์คนละครึ่งครับ นี่ครับแปลงที่ดินของเราอาจจะดูไม่เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเจ้าของไม่ได้ทำประโยชน์ สภาพค่อนข้างรก ท่านเองสามารถที่จะมาเคลียร์ริ่งปรับพื้นที่ให้เกิดความสวยงามได้นะครับ ฝั่งตรงกันข้ามจะเป็นบ้านสวนของเพื่อนบ้าน ท่านเองก็สามารถที่จะมาพัฒนาและสร้างบ้านสวนได้เช่นเดียวกันครับท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามขอรายละเอียดเพิ่มเติมขอพิกัดนัดดูแปลงที่ดินได้ที่เบอร์โทรและไลน์เบอร์เดียวกัน ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ ท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เดินทางมาสุดทางแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะนำมาฝากท่านผู้ชมให้ได้รับชมต่อไปคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านโชคดีมั่งมีเงินทอง รวยสุขภาพ รวยความสุข รวยความดี สวัสดีครับ